เมนูสายประหยัดแบบนี้ก็หนีบ่พ้นต้มไข่เด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิบำรุงท้องปุ้ง โดยการกินต้มไข่มื้อละสองฟองเด้อจ้า คุณหมอบอกว่าให้กินต้มไข่วันละสองฟอง เพื่อเพิ่ม ถุย เพื่อเพิ่มโปรตีนให้กับทารกในครรภ์ กินลงไปนี่น้ำหนักคือสิลงแม่เบิดแล้ว บ่ได้ลงลูกเลย แล้วก็เมนูต่อมาเฮาก็สิผัดเลือดไก่ใส่ถั่วงอก ใส่พริกกับกระเทียมที่ตำลงไป ไปผัดให้มันหอม แล้วก็ใส่เลือดไก่เด้อจ้ะ ผัดพอเลือดไก่ให้ส่งกลิ่นกับกระเทียมกับพริกให้พอให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ถั่วงอกลงไปเลย อันนี้สูตรนี้บ่ต้องใส่น้ำเด้อจ้ะ เดี๋ยวน้ำสิออกมาจากถั่วงอกเอง หลังจากนั้นเฮาสิทำการปรุงเด้อจ้ะ รสดี ผงชูรส น้ำปลา ว่าสิใส่ซอสหอย แต่ว่าซอสหอยมันเบิด เฮาใส่ซอสแม็กกี้แทนเด้อจ้ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันไปเลย ในถั่วงอกมันก็จะมีน้ำคายออกมาเด้อจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิผัดแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เลย แล้วเฮาก็เร่งไฟ แต่ว่าอันนี้แก๊สค่อนข้างนะใกล้จะเบิดแล้ว แต่ว่าเพิ่งเติมมานะ อาจจะเป็นเพราะว่าหัวแก๊สมันไปอุดตัน มูลค่าเสียหายของเมนูนี้เลือดไก่ สิบ บาท ถั่วงอก ยี่สิบ เมนูนี้ สามสิบ บาทถ้วน